สวัสดีครับ มาแล้วกับหวยลาวพัฒนา งวดวันที่ 3 เดือน 6 64 นะครับ วันนี้ก็จะมีเลขเด่น เด่น 0 นะครับ รอง 1 นะครับ ก็จะเป็นพี่น้องเหมือนเดิม สองตัวเด่น 0 วิ่งรูด 0 ก็จะมีเจาะคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ มี 03 นะครับ 05 นะครับผม 06 08 นะครับ แล้วก็ 09 นะครับผม รอง 1 วิ่งรูด 1 ก็จะมี 2 ตัวสรุปคร่าวๆนะครับ จะมี 12 นะครับ 13 นะครับผม ก็ 15 นะครับ 17 แล้วก็ 19 นะครับผม สามตัวสรุปคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับ สามตัวก็จะมี 406 905 นะครับ 315 นะครับผม แล้วก็ 417 นะครับ ที่ 64 นะครับ ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมนะครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับผม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆ สามตัว สองตัว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ